ซีน1 take 1วิเคราะห์ ฮานอยธรรมดาฮานอยพิเศษฮานอย VIP นะครับรวมไปถึงลาวสตาร์นะครับวันที่31มกราคม พุทธศักราช2564 Action สวัสดีครับ <laughs> วันนี้ก็อาจจะติดภารกิจนะครับต้องขออภัยนะฮะแต่มาช้ายังดีกว่าไม่มานะครับอ่ะ วันนี้ผมจะไม่แจ้งผลนะครับว่าอะไรเข้าไปบ้างนะฮะ เรามาดูกันเลยนะ ก็31ครับ มกราคมนะฮะ2564นะครับ แป๊บนึงฮะปากกา งั้นเริ่มต้นที่ฮานอยพิเศษก่อนกันเลยนะครับ วันนี้ไปเร็วมากขออภัยฮะ ฮานอยพิเศษนะครับ7ครับพี่ๆทุกท่านนะฮะ73 76 78ครับ43 47 46ครับ แล้วก็75 41ครับ073ครับ076นะฮะ แล้วก็078ครับนี่ฮะ นี่คือฮานอยพิเศษนะครับคือผมจะไปเร็วมากต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ต่อมาฮะ31นะครับ0164ครับ ฮานอย VIP กันต่อฮะ ออกรอบเวลาทุ่มครึ่งจ้ะ ฮานอย VIP นะครับผมคิดว่า8แล้วก็9นะฮะ ชุดแรกมีอะไรกันบ้างครับ85 86 89ครับ93 90 91ฮะ แล้ว82 94ครับ3ตัวนะฮะ785 786 789ครับสำหรับฮานอย VIP นะครับ ต่อมานะครับเรามาดู อะไรเอ่ยครับฮานอยปกติกันครับ31มกราคมครับ64ฮะ ฮานอยปกติครับ18 30ครับ8ครับท่านผู้ชมอ่ะชุดแรกครับ88 85 86ครับ45 44 48ครับแล้วก็80 81ครับ3ตัวครับ988ครับ985แล้วก็986นะครับ อาจจะรวดเร็วต้องขออภัยด้วยนะฮะติดภารกิจครับ แล้วก็ชุดสุดท้ายฮะ เป็นลาวสตาร์ครับ31มกราคม2564ครับ ลาวสตาร์ฮะ บ่าย 3:30 ครับ9กับ0ครับ 91 90 92 ครับ 07 01 02 ครับ แล้วก็ 95 04 ครับ 791 ครับ 790 792 นะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่รับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินมีทองใช้ตลอดปีคิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับ ก็พรุ่งนี้สลากกินแบ่งรัฐบาลออกแล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ มีความสุขในการใช้ชีวิตนะจ๊ะ บ๊ายบายครับ